ต้นเหตุของความยากจนของเกษตรกร โลกของเรามีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยสิบ ล้านตารางกิโลเมตร มีจำนวนประเทศทั่วโลกทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสาม ประเทศ และมีประชากรทั้งหมดประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านคน ซึ่งมีอยู่ สี่พัน ล้านคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดคือประเทศจีน มีประชากรรวมทั้งสิ้นอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ล้านคน รองลงมาก็คือประเทศอินเดียและประเทศสหรัฐอเมริกาตามลำดับ ประเทศที่เล็กที่สุดคือประเทศนครวาติกัน มีประชากรอยู่เพียงประมาณ หนึ่งพัน คน ส่วนประเทศไทยมีประชากรอาศัยอยู่ที่อันดับ สิบเก้า ของโลก มีประชากรประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านคน ในจำนวนประชากรทั่วโลก มีประชากรถึง เก้าร้อย ล้านคนกำลังจะอดตาย พื้นที่ประเทศไทยมีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบจุดหก ล้านไร่ และมีที่ดินเพื่อการเกษตรอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดแปด ล้านไร่ แบ่งเป็นพื้นที่การเกษตรตามภูมิภาคต่างๆได้ เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หกสิบเก้าจุดแปด ล้านไร่ ภาคกลาง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านไร่ ภาคเหนือ สามสิบหกจุดเก้า ล้านไร่ ภาคตะวันออก สิบสามจุดหก ล้านไร่ และภาคใต้ ยี่สิบหกจุดหก ล้านไร่ ทำไมเกษตรกรถึงยากจน เกษตรกรทั่วโลกยากจน เพราะดินเน่า ดินเสื่อมคุณภาพ จึงเป็นเหตุให้ผลผลิตตกต่ำ ซึ่งนั่นเป็นต้นเหตุของความยากจน ยกตัวอย่างพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยที่มีผลผลิตลดลงจากสาเหตุดินเน่า ดินเสื่อมคุณภาพ ได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา อ้อย และปาล์มน้ำมัน ข้าว เป็นพืชเศรษฐกิจในประเทศไทยที่มีพื้นที่ปลูกถึง หกสิบเก้า ล้านไร่ เมื่อตอนเปิดป่าใหม่ๆ เกษตรกรสามารถผลิตข้าวได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ถังต่อไร่ แต่พอที่นาเสื่อมโทรม ดินเริ่มเน่าเสีย ผลผลิตก็ลดลงเหลือเพียง สี่สิบ ถังต่อไร่เท่านั้น มันสำปะหลัง ตอนเปิดป่าใหม่ๆ ปลูกได้ สิบสอง ตันต่อหนึ่งไร่ แต่ปัจจุบันเมื่อเกษตรกรส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยเคมีในการปลูกมันสำปะหลัง ทำให้ดินเสื่อมโทรม ผลผลิตลดลงเหลือเพียง สามถึงห้า ตันต่อไร่เท่านั้น และยังคงถูกเพลี้ยแป้งเข้าทำลาย จนเรียกว่าเป็นโรคเอดส์ในมัน ยางพารา เมื่อดินเสื่อมก็เกิดอาการหน้ายางตายนึ่ง และอีกหลายโรค เหมือนดังที่เกิดในประเทศมาเลเซีย ซึ่งจำเป็นต้องโค่นต้นยางทิ้ง แล้วหันไปปลูกปาล์มแทน อ้อย ตอนเปิดป่าใหม่ๆ ปลูกอ้อยได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตันต่อหนึ่งไร่ แต่ปัจจุบันดินเสื่อมโทรมลงจากการใช้ปุ๋ยเคมีมากเกินจำเป็น ทำให้ผลผลิตลดลงเหลือเพียง สิบสองถึงสิบห้า ตันต่อหนึ่งไร่ และยังมีโรคต่างๆมารบกวนมากมายอีกด้วย ปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันกลายเป็นปาล์มกระเทย ขาดคอปาล์ม ไม่ติดลูก และทำให้เกษตรกรขาดรายได้ อะไรที่จะช่วยแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรม ดินเน่า เพื่อฟื้นฟู เพิ่มปริมาณ และคุณภาพผลผลิตให้ดีขึ้นได้ คำตอบก็คือ กรดซิลิคอน เอส ซี เอส ไอ โอ ซี กรดซิลิคอนมีผลดี สี่ ประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง ช่วยเสริมให้ต้นไม้แข็งแรง ป้องกันโรคพืช แมลงศัตรูพืช และลักษณะที่ไม่พึงปรารถนา เนื่องมาจากสภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนในปัจจุบัน ประการที่สอง ช่วยรักษาดิน ซึ่งเป็นผลจากปฏิกิริยาเคมี และช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งครอบคลุมไปถึงการช่วยควบคุมคุณภาพน้ำ คุณภาพดิน และรักษาความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดิน ที่พืชสามารถดูดซับได้ ประการที่สาม ช่วยเพิ่มผลผลิต โดยเฉพาะในนาข้าว ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา และยังเพิ่มรสชาติให้ดีขึ้น ป้องกันการแปลเปลี่ยนสายพันธุ์ของพืชผักผลไม้ชนิดต่างๆได้ ประการที่สี่ เหตุผลทางด้านนิเวศวิทยา อุตสาหกรรมการผลิตที่มีความปลอดภัย จะใช้กรดซิลิคอน ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาของเสียอันเนื่องมาจากการผลิต ดังนั้น เกษตรกรจึงควรนำกรดซิลิคอนมาใช้อย่างแพร่หลายเพื่อแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรม สี่ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน โครงการที่หนึ่ง โครงการสร้างเงินสร้างงาน โครงการที่สอง โครงการแก้จนแบบถาวร โครงการที่สาม โครงการนะโมพุทธายะ โครงการที่สี่ โครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งร้อยครัวเรือน โครงการที่หนึ่ง โครงการสร้างเงินสร้างงาน เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นระยะเวลารวมกว่า สิบสอง ปี สร้างเงิน บริษัทลงทุนด้านการผลิตให้ก่อน สร้างงาน บริษัทจัดหาตลาดรับซื้อข้าว และพร้อมประกันราคา โครงการสร้างเงินสร้างงานส่งเสริมให้ปลูกข้าวทับทิมสยาม โครงการตัวอย่างที่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ยากจนที่สุด สร้างเงิน ลงทุนซื้อรถไถให้ก่อน ลงทุนซื้อรถเกี่ยวข้าวให้ก่อน ลงทุนซื้อพันธุ์ข้าวและปุ๋ยให้ก่อน สร้างงาน รับซื้อข้าว ประกันราคา และรับซื้อข้าวจากเกษตรกรเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โครงการแก้จนแบบถาวร เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นระยะเวลารวมกว่า เจ็ด ปี ให้ความรู้แก่เกษตรกร วิธีการเพิ่มผลผลิตให้ได้ หนึ่งถึงสอง เท่าตัว การป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช และจัดหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ให้ปุ๋ยกรดซิลิคอน เอส สี่ เอส ไอ โอ สี่ แก่เกษตรกรนำไปใช้ก่อนเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ค่อยนำเงินมาจ่ายคืน โดยทางโครงการไม่คิดดอกเบี้ย โครงการนะโมพุทธายะ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มีสามโครงการย่อยดังนี้ โครงการที่หนึ่ง จัดสรรเนื้อที่จำนวน ห้า ไร่แก่เกษตรกรที่ยากจน ไม่มีที่ทำมาหากิน มีบ้านให้หนึ่งหลัง มูลค่า ห้าแสน บาท โดยหนึ่งไร่ให้ปลูกไผ่รวกและผลไม้ทุกๆชนิด สี่ไร่ให้ปลูกพืชผักปลอดสารพิษ และมีบ่อเลี้ยงปลาและเล้าไก่อยู่เหนือบ่อปลา โครงการที่สองจัดสรรเนื้อที่จำนวนสิบไร่แก่เกษตรกรที่ยากจนไม่มีที่ทำมาหากิน โดยให้ทำเป็นที่นา ขุดสระหนึ่งลูกขนาดหนึ่งไร่ นอกนั้นเหมือนโครงการที่หนึ่ง โครงการที่สามจัดสรรเนื้อที่สำหรับปลูกต้นปาล์มจำนวน สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่แก่เกษตรกรที่ยากจนไม่มีที่ทำมาหากิน โดยบริษัทจะเป็นผู้ลงทุนปลูกต้นปาล์มให้ก่อน โครงการนี้ได้เริ่มดำเนินการที่จังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง และจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเนื้อที่รวม สองร้อย ไร่ และที่จังหวัดเพชรบูรณ์อีก สี่ร้อย ไร่ โครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งร้อยครัวเรือน